บรรยากาศดีโคตรล่มลื่นเลยแถมเป็นมิตรทำงานบลทอวันแรกครับเฮ้ยตั้งแต่เช้านี่ลูกค้าก็ยังไม่เข้าปั๊มเลยโอ้ยเลิศไปก่อยองก็ดีกว่าและทั้งชีวิตมึงรอกูดิสเป็นเฮียระยะเอาอเมริกันยนต์ที่หนึ่งครับล้าปิดแล้วครับ ปุ๊บครับตกปุ๊บตกบตกปุ๊ครับพี่ชายมีแผลผู้เรียนไว้อ๋อพี่โอเคแล้วตงปุ๊บสุดยอดเลยครับพี่พี่ครับสุดหนดเยครับพี่พี่ครับสุดยอดเลยครับครับครับเอาหน้าน่ะหยิบไปเลยขวดละสองร้อยโอเคครับพี่เสียงอะไรวะ ทำไมวันน <l id> <kah> ี้ไม่มีลูกค้ามาซื้อทองโะอมเลบ้านเราก็ดีเบียรพาร์คมาเกคอลมาครับโลคอสวัสดีเพื่อนเธอดีเพื่อนตอนไหนก็มาอู่กูแล้วอ่ะมึงตากูไปดิกูเลยจะให้ดูตามมานี่เดี๋ยวของดีบ้านกู What the fuck มึงเอารถมานอนด้วยเหรอเฮ้ยอันนี้เมียกูเองเธอมากินข้าวปะเธอหิวข้าวแล้วใช่ไหม trên là con ngọn xoắn trong bên trên với con hai bên con năm bạn